บานเข้าครัวอี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแบกกล้อง ช่วงบ้านเข้าครัว แต่วันนี้นะคะทุกคนเราไม่ได้จะมาเข้าครัวแต่อย่างใดทางเราจะมา unbox item ที่แบบทุกคนที่เป็นแม่บ้านวัยรุ่นหรือสายเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ จะต้องกรี๊ดค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรา import แล้วก็ Pre-order นะคะ กระทะหม้อต่างๆ มาจากเกาหลีนะคะทุกคน ซึ่งมันแบบ cute มากอะค่ะทุกคนมันน่ารักมากนะคะทุกคน ทีเนี้ยทางเราก็ได้ Pre-order ไปใช้เวลาระยะเวลาประมาณรวมแล้วประมาณเดือนกว่าๆนิดๆนะคะ ก็ถือว่ารอได้นะคะ เพราะว่าเป็นของ Pre-order แล้วก็เข้าใจได้ว่ามันต้องรอนานนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ก็เห็นไหมใส่ความใส่องค์ใส่เอี้ยมเด้อ มีความแบบ นะเอี้ยมทำกับข้าวคิตตงคิตตี้เด้อ น่ารักมากเด้อ โอเค เดี๋ยวทางเราพาไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปหยิบแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะทุกคนมาแล้วค่ะทุกคนนี่กล่องใหญ่มากนะคะทุกคน โอ๊ยลืมบอกไปห้องรกนิดนึงนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่า ช่วงนี้งานเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีวันหยุด แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อยได้เก็บห้องเลยนะคะ ทุกคนอะไรแบบสั่งมาอะไรอะไรกล่องเอ้ยอะไรเอ้ยก็วางไว้ก่อนนะจ๊ะยังไม่ได้เก็บนี่อะเรามาเปิดไปพร้อมกันเลยเห็นครั้งแรกไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคน แบบรอนานมากตอนแรกแม่ทางร้านนะคะบอกว่า เนี่ยจะต้องแบบรอถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาเลยนะ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องจากโควิดอะค่ะ เป็นอะไรเกี่ยวกับเรือสักอย่างนี่แหละค่ะทำให้มันเหมือนแบบล่าช้ากว่าปกติเนาะอะไรเงี้ยจะรอไหมอะไรอย่างเงี้ย ทางเราก็รอนะ เพราะว่าก็อยากได้เราก็สั่งไปแล้วก็ไม่ได้แบบรีบใช้หรือซีเรียสอะไรนะคะ แต่ปรากฏว่าน้องมาเร็วกว่ากำหนดแต่จริงๆอะเรามี อีก item หนึ่งที่สั่งไปด้วยนะคะก็คือที่ทำวาฟเฟิลหรือแบบเครื่องปิ้งขนมปังอะค่ะ แบบเป็นสี cute เหมือนกันเลยเซตเดียวกันเลยนะคะ สีเดียวกันเลยสั่งไปเหมือนกัน ก็แต่น้องคนนั้นนะคะยังไม่มานะคะ น้องคนนี้มาก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องคนนั้นมาเราก็จะมา unbox ให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห น่ารักมากทุกคน เริ่มจากอะไรดี อันนี้ละกัน อันนี้เป็นเหมือนมันอยู่ในเซตนะคะ เป็นที่แบบ หยิบไมโครเวฟ เอ้ยเขาเรียกว่าที่หยิบไมโครเวฟ ที่กันร้อนเวลาหยิบของออกจากไมโครเวฟหรือแบบเวลาทำกับข้าวแล้วเราจับกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่มันเป็นยี่ห้อนี้เลยนะคะ เขาอ่านว่าอะไร Fika หรือเปล่า นี่ Fika นะคะ แสงเจิดจ้าไปไหมเนี่ยทุกคน วันนี้เรามีความไปซื้อไฟมาเพิ่มนะจ๊ะ เพราะว่าเราต้องถ่ายตอนกลางคืนบ่อยนะคะ เพราะว่ากลางวันทำงานนะจ๊ะ ก็ต้องถ่ายตอนกลางคืน นี่น้องก็มีความ น่ารักกรุบกริบปุ๊กปิ๊กมากเลย นะคะนี่ อันนี้เหมือนจะแบบอยู่ในเซ็ตเฮ้ยเขามีของแถมให้ด้วยเหรอ หรืออะไรอะเราหยิบมาก่อนแล้วกันเห็นมันแบบกิ้งตุ๊บตุ๊บปุ๊กเล็กๆอยู่ในถุงนะคะ คืออะไรก็ไม่รู้ คืออะไรอะมีความบุบเล็กน้อย Are you ready? Are you ready to pay นะ คืออะไรอะทุกคน ติ อุ๊ยเอียงกะ มีเข็มหมุด อ๋อ เป็นขนมเหรอ หรืออะไร หรือเป็นขนมปลอมหรือยังไง เป็นขนมปลอมเหรอ ไม่แน่ใจอะทุกคน เดี๋ยวสงสัยต้องทักไปถาม ทางร้านซะแล้วว่ามันคืออะไร น่ารักกรุบกริบแล้วก็มีเข็มหมุดอยู่ข้างในด้วยอีหยังวะ อ่ะโอเค ผ่านไปก่อน เมนชั่นที่นี่ดีกว่า อันนี้เลยละกัน มันยาวใหญ่สุด นี่ อันนี้น่าจะเป็นน้องกระทะนะคะ เป็นกระทะนี่ กระทะคล้ายๆกับกระทะย่างเกาหลี ไหนมาดูสิ สีคิ้วเวอร์ น่ารัก นี่ น่ารักไหม ก็คือย่างเกาหลีแบบคิ้วๆนะคะทุกคน นี่ ฟิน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  เคไปชิ้นต่อไปเลยดีกว่า ชิ้นต่อไปก็คือจะเป็นแทนแทนแทน น่าจะเป็นนี่น้องกระทะเอาไว้ทำไข่ม้วนหรือเอาไว้แบบทำพวก สเต็กได้ไหมเนาะไม่ค่อยมีความรู้หรอกนะคะทุกคน น่ารักอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะ ยังไง อ๋อ โง่เดสู เดี๋ยวนะ ต้องแกะอีกทางหนึ่งเพื่อจะดึงอันนี้ออกมา ขออภัยในความล่าช้านะคะโทนอ่ะ อันนี้เอาออก มือใหม่หัด inbox นะคะ <laughs> นี่ อุ๊ยน่ารักมีอันนี้ให้มาด้วย นี่นะคะ แล้วก็นี่น้องน้องน่ารักไหม นี่ นี่ ข้างหลังก็จะเขียนฟิก้า นะคะ ทุกคนรู้สึกไฟมันแรงไปไหม ไปปรับไฟแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกไฟมันแรงแล้วแบบเวลาส่องเข้าไปอย่างเงี้ย มองไม่เห็นของเลยอะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน stop แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค มาแล้วค่ะทุกคน อย่างนี้โอเคกว่าไหมอ่ะ เนาะเดี๋ยวได้สิทดสอบ โอเค เมื่อกี้แบบมันสว่างไปเนอะทุกคน ให้ดูอันนี้อีกรอบแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้แบบมันจะสว่างไปแล้วมองไม่เห็น นี่ข้างหลังก็จะเป็นน้อง Fika นะคะ นี่ น่ารัก เก็บ อุ้ยมีความสุขในการทำอาหารขึ้นประมาณ1,000,000%อะ ต่อไป next one next one จะเป็นกระทะปุกปิกนะคะ กระทะปุกปิก นี่ แกะยังไง อย่างนี้ ยังไง แล้วฉันจะเอาออกยังไงอะ อีหยังอะ อ๋อ นี่เหรอ มีอันนี้เหมือนเดิม แล้วก็นี่ น่ารักไหม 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 เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหลุมลึกนะคะ เป็นแบบถ้วยทรงกลมนะคะ ข้างหลังก็มี แบรนด์ ชื่อแบรนด์เหมือนเดิม Fika นะคะ มันอ่านว่า Fika ไหมอะทุกคน Fika Fika ดูเกาหลีเกาหลีเนาะ แล้วก็ last one จะเป็นหม้อนะคะ ตื้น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  จริงๆอะถ้าแบบอันก่อนหน้านี้มันจะมีเอี้ยมให้ด้วยนะคะ เป็นสีเดียวกันเลย แต่ว่ามันหมดไปแล้ว จริงๆอะไอ้สั่งเป็นเซตอันเนี้ยมันก็คือหมดไปแล้วนะคะ แต่ว่าทางร้านเขา ทำให้เรา เพราะว่าเราอยากได้เป็นเซต ถ้าซื้อแยกต่อชิ้นนะมันแพงแรงไปนะคะทุกคน ถ้าซื้อเป็นเซตเนี่ยจะคุ้มกว่า ค่ะ เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายมาดูกัน จะน่ารักขนาดไหน น่ารักไม่แพ้กันเลย อันนี้ก็จะเป็นน้องหม้อนะคะ ปุกปีก ต้มยำต้มจืด นะคะ ซุปกิมจิเอยอะไรเอยน่ารักมาก นี่ ข้างหลังก็ Fika เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝาเขาก็จะแพ็คให้มาเป็นแบบห่อแบบนี้นะ เพราะมันเป็นกระจก เดี๋ยวเราแกะให้ทุกคนดูด้วยละกันนะคะ นี่ น่ารักมาก ชึบ นี่ นี่ นี่เนาะ พอประกอบร่างกันเราก็คือจะประมาณนี้ ว้า ปึ้ง นี่นะคะ น่ารักไหม น่ารักไหม นี่รอบๆนะคะ นี่ ก็อ่ะหมดแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่า ไอตัวที่อะไรนะคะทำวอฟเฟิลค่ะ ปิ้งขนมปังมาก็จะเป็นแบบสีนี้เลยนะคะ สีเดียวกันเลย ถ้าเกิดว่าน้องมาเราก็จะมา unbox ไปพร้อมกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากกลับมาทำคลิป ทำอาหารเล่นๆเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ แต่แบบมันไม่ค่อยมีเวลาเลยอะค่ะทุกคนรีบทำรีบกินรีบเก็บ <laughs> นะคะ ส่วนใหญ่แต่ว่าก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะคือเอาพวกนี้มาลองทำมาเอาน้องพวกนี้ <laughs> น้องพวกนี้ใช้สรรพนามถูกไหมเอาน้องพวกนี้นะคะ มาทำอาหารให้กับทุกคนให้ดูนะคะ ว่าน้องอยู่ในครัวน้องจะ cute ขนาดไหนนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย